ได้เลยนะครับคุณปู่ จี อี เค ห้อยท้ายไปแล้วครับ คันหลังนี่ แล้วก็ห้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ที่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ จอดที่หน้าโรงรถจักรปุ๊บขบวนสามศูนย์สองนะครับก็ผ่านหน้าไปเลย นะกำลังเลื้อยเข้าประแจ เพื่อจะเข้าชานชาลาสองบางซื่อ ที่บางซื่อวันนี้ก็มีขบวนเจ็ดสองสองนะครับรถเสียเวลามาจากหาดใหญ่ จอดอยู่ที่ ชานชาลาหนึ่งมีริ้วตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ ปูนนะฮะโอ้โหนั่นเร่ง ควันดำเลย วาบนั่นฮะ พุ่งขึ้น
เนี่ยปูปู ปูน่าจะมา
นั่นนะครับริ้วขบวน รถสินค้าที่เจ็ดสองสองมาจากหาดใหญ่นะฮะ จอดที่บางซื่อตั้งแต่ตีห้าครึ่ง จนตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงแปดนาที รอรถมาลากนะครับน่าจะเป็นคุณปู่ จี อี เค นะเป็นผู้มาลาก
อ่อน
หันมาที่ช่วงโค้งบางซื่อนะครับ คุณปู่ จี อี เค นั้นลาก คิว เอส วาย มาเสร็จแล้วมาจอดถอดหัวนะครับ ถอดหัวที่บริเวณหน้าเสาไฟพอดีเลย นั่นแหละครับคันนี้แหละคงจะมาลากคุณปู่เอ้ย มาลากขบวนเจ็ดสองสองนะฮะถอดกันแต่ตรงนั้นเลย
สองสี่เพิ่งมาสี่ศูนย์สองสี่เพิ่งมา กลับมา
จี เค สี่ศูนย์สองสี่นะครับ อืมเสียงแคร่นี่ดังคลึกคลักคลึกคลักเลยนะ
แสงสวยดีนะพี่นะ
วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้านะครับ
แสงสวยมากแต่ว่าในคลิป
แล้วก็เมฆฝนนี่ก็ล่องลอย อันนี้ก็คงไปรับขบวนสินค้าที่เจ็ดสองสอง คุณปู่ จี อี เค นี่ก็ ห้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับ ปีนี้ รับรถเข้ามาใช้งานในบ้านเราปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ราคาสมัยโน้นก็ สี่ ล้านกว่าๆนะครับ จำตัวเลขไม่ได้ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีนะครับ ห้าสิบเก้า ปีนี้เป็นคนนี่ก็ใกล้เกษียณแล้วฮะ คนใกล้เกษียณนี่ก็จะมีทั้งความดัน มีโรคประจำตัวเยอะแยะครับ แต่คุณปู่ที่เป็นคันนี้นะ จี อี เค นี่แข็งแรง ดูแลรักษาซ่อมบำรุงกันมาอย่างดี ส่วนอันนี้เป็น คิว เอส วาย ที่ลากคู่กันมานะเมื่อกี้ สามคันนะครับ ไม่ได้ลากคู่เลย ห้าสองสองแปดนะฮะ แล้วก็ห้าสองสองหก ต้องขับให้เลยประแจไปก่อนนะครับ เลยเสร็จปุ๊บประแจก็จะสับรางแล้วก็เข้าทางหลัก เข้าทางที่ต้องการได้นะ ก็ได้ยินเสียงเครื่องตกรางทำงานนะ เมื่อรถจะเข้าเครื่องตกรางก็จะปิดทางไว้ กันรถไหลเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ต้องการ ถ้าไหลเข้ามาปุ๊บก็จะตกรางทันทีเนี่ยเดินรถกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะฮะ นี่แหละครับเครื่องตกราง เมื่อรถพ้นทางไปเขาก็จะเปิดขึ้นให้รถเดินรถได้ปกติฮะ อันนี้ก็จะปิดไว้ไม่ให้รถ เผื่อรถวิ่งไหลผ่านแถวนี้ก็จะอันตรายนะครับ เปิดแล้วครับ นี่ฮะขบวนสินค้าที่เจ็ดสองสองครับ คุณปู่ จี อี เค มารับรถแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนออกมาฮะ มีถังปูนด้วยนะจะสวยงามเลย ป้ายก็บอกว่าปกตินะครับปกติไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ยาวๆเลยครับ
ยาวเลยนะครับ ถือว่าคุณปู่นี่กำลังแรงดีมากๆ ก็เชื่อเหลือเกินนะฮะว่าถ้าเอามาบำรุงรักษาดีๆนี่ คุณปู่ยังใช้ได้อีกยาวครับ หัวรถจักร จี อี เค General Electric นะฮะ
ยาวๆนะครับ เป็นขบวน
มาจาก
รถสินค้าเจ็ด
สหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนีย
ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อครับ
นี่ก็เคลื่อนที่เข้าสู่โค้งบางซื่อไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันเขาลากกลับเข้าย่านอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าโค้งแล้ว ตอนนี้มายืนที่กมสิบเอ็ดนะครับมีรถสับเปลี่ยนลงมา อัลสตอมสี่หนึ่งสี่เก้าโอ้โห น่าจะเป็นรถ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ดูป้ายอุบลราชธานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ก็ลงมาถอด พ่วงออกนะฮะ ถอดแล้วครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นรถสายสีแดงนะฮะ ถอดออกแล้วคันนี้นะครับข้างหน้าน่าจะเป็น คิว เอส วาย ลากทำขบวน คิว เอส วาย ก็จะลากกลับเข้าไปสู่ย่านพหลนะเก็บรถ เอาไป สูบสิ่งปฏิกูลนะขี้เยี่ยวใครที่ใช้ห้องน้ำ ก็จะมีที่สูบเก็บ สูบเก็บแล้วก็นำรถไปจัดริ้วรอไว้ทำขบวนต่อไปนะครับขบวนอื่นๆ ตรงนั้นเป็นสายสีแดงนะวิ่งออกมา แล้วก็โน่นแล้วครับรถ สินค้าเจ็ดสองสองจอดรออยู่ มีหัวรถจากเปล่า คิว เอส วาย นะครับ เดินรถกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ นี่ก็เป็นจุด สับเปลี่ยนรถนะครับ ก็จะมีรถเดินออกมาแล้วก็วิ่งกลับเข้าย่านวิ่งกลับเข้าโรงงาน แถวนี้ก็ยังมีผู้คนนะใช้เป็นทางลัดเดินข้ามไป จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ก่อนก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะวิ่งข้ามไปมา พอปิดทางแล้วก็ รื้อออกใช้ทางไม่ได้ก็เดินเอา ส่วนสายสีแดงเมื่อกี้ออกไปรอแล้ววิ่งกลับมาแล้วครับ ตรงนี้เราจะได้ยินเสียงรถอัลสตอมนะฮะสตาร์ทเครื่องรอ เป็นรถสับเปลี่ยน นี่จะคงเดินรถกลับเข้าโรงรถ ที่เก็บรถของรถสายสีแดงนะฮะ โน่นนะเข้าไปทางโน้นนะครับไปที่
อ๋อพรีเมียร์
โรงเก็บรถ
ผมเมมไม่เยอะเดี๋ยวยังไม่ลบไปคลิปนู่นเลย ของเมื่อวาน
คิว เอส วาย ที่เดินออกมาเมื่อครู่นะครับตอนนี้ โอ้โห นกบินผ่านนะครับกลับรางได้แล้วนะ กำลังจะกลับเข้าสู่โรงรถจากดีเซลบางซื่อ ดูข้างบนนะข้างบนเป็นทางเชื่อมระหว่างสถานีจตุจักร กับฝั่งถนนกำแพงเพชรนะฮะคนก็จะ ขึ้นเดินข้ามมาได้ แต่ถ้าคนขี้เกียจก็จะเดินข้ามเหมือนเมื่อกี้นี่นะครับ มาเดินข้างล่างเอา ห้าสองศูนย์เก้า เราจะเห็นรถสับเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะอัลสตอม โอ้ยทางโน้นขบวนสามห้าหกนะครับรถ มาจากชุมทางหนองปลาดุก เลี้ยวเข้าโค้งพอดีเลย อ้าวคุณปู่มาแล้วนะครับ นะครับ ไปรับขบวนเจ็ดสองสอง โอ้ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้แต่ไม่ได้เห็นตัวมาตอนไหนไม่รู้ อัลสตอมที่จอดอยู่ข้างๆไปแล้วครับตอนนี้ เห็นทางเชื่อมระหว่าง
สี่เก้าแล้วตอนนี้
จตุจักรนะฮะจตุจักรกับ ฝั่งถนนกำแพงเพชร ข้ามมายังสถานีรถไฟจตุจักรนะรถไฟฟ้าสายสีแดง แน่นอนนะครับไม่เกี่ยวกันเลยกับอะไรนี่ก็จตุจักร มาอยู่อะไรตรงนี้ ดูเขาเลื้อยนะครับเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆครับ เพื่อจะไปพ่วงต่อกับขบวนเจ็ดสองสอง จริงๆข้างบนนั้นมีทางเดินข้ามนะครับแล้วก็มีลิฟต์ ให้ขึ้น ขึ้นไปแล้วก็เดินข้ามมาสถานีจตุจักรแล้วก็ลงบันไดเลื่อนได้ แต่อย่างที่เห็นนะครับก็ยังมีคนไม่ใช้ทางข้าม ขอเดินลัดเลาะนะอาจจะคนเคยชินนะครับเคยชินกับการเดินลัดเลาะแบบนี้ ก็เลยยังเดินแบบนี้ อยู่บริเวณรางรถไฟนะซึ่งมันก็อันตรายนะครับจะบอกว่าเดินอย่างนี้มาหลายปีหลายสิบปียังไงมันก็ดูอันตรายอยู่ดี หรือเขาไม่เคยขึ้นไปใช้ข้างบนก็ไม่รู้นะ ตอนนี้รถ คุณปู่ จี อี เค นะครับเข้าพ่วงขบวนเจ็ดสองสองได้แล้ว ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้แหละครับก็คงจะเดินทางมา จากไหนไม่รู้กระเป๋าเยอะ จริงๆก็ขึ้นทางโน้นน่าจะสะดวกสบายกว่าด้วย ว่าอาจจะไกลนะ
สองสอง
เรือ ออกมาแล้วนะครับอืมจะพูดอะไรเมื่อกี้ ขึ้นคำผิดเลยเรือ <laughs> จะบอกว่าเลื้อยออกมาแล้วนะฮะ ขบวนสินค้าที่เจ็ดสองสองนะครับ แหมสายสีแดงนะฮะ ไม่บังกันนะครับคนละเส้นทาง
โอ้ไปด้านในเลยรอบนี้
เนี่ยสายสีแดงมาอยู่ใกล้ๆกันนะประกบกันเลย ก็ขบวนนี้นะครับเป็นขบวนที่แปลกหูแปลกตาคือ ริ้วมันผสมกันนะฮะทั้งถังปูนทั้งตู้คอนเทนเนอร์บางทีก็จะมีตู้สินค้าบางทีก็มี เอ่อ ริ้วบทขนะฮะริ้วรถบรรทุกหินโบกี้เทข้าง ก็จะเป็นหัวท้ายเลยนะครับคุณปู่ จี อี เค จี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง โอ้ เร่งเครื่องดีจริงๆเลย เมื่อกี้ถามคนที่เดินข้ามมานะฮะเขาบอกว่า ขี้เกียจเดินตรงนั้นอะไรอ้อมไกลไม่รู้นะฮะ เดินมาจากฝั่งตลาดกมสิบเอ็ดนะครับ ก็จริงๆมันก็เดินเท่ากันแล้วครับเดินเยื้องมานี่กับเดินไปตรงนั้น ผมว่าแทบไม่ต่างกันเลย อย่างว่านะพูดยาก ตู้คอนเทนเนอร์ก็ยาวนะครับแล้วก็เลี้ยวถังปูนด้วย เป็นการ ขนส่งที่คุ้มค่านะฮะ ขนส่งทางรถไฟเนี่ยคือมาแป๊บเดียว ถ้ารถไฟไม่เสียเวลานี่จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ขนทีหนึ่งได้เยอะๆ แล้วก็ไปได้ไกลด้วยนะครับ แต่ถ้ารถเสียเวลานี่ก็กลายเป็นแทนที่จะคุ้มค่านะก็เสียเวลา นั่งรถไฟก็ปลอดภัยดีนะครับเดินทางด้วยรถไฟ แต่ก็แลกมาด้วยเวลานะครับแลกมาด้วยเวลา จี อี เค สี่ศูนย์สองสี่ ห้อยท้ายไปแล้วครับ คันหลังนี่ จี เค ไอ้คันหน้านี่ สี่ศูนย์สามหนึ่ง ริ้วผสมนะครับ ถ้าเป็นทหาร เวลาเขาสวนสนามด้วยกันด้วย หลายๆหน่วยเขาจะบอกว่ากองพันผสมเหมือนกันนะอันนี้ก็ริ้วผสมไม่เกี่ยวกันเลย ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนเจ็ดสองสอง ส่วนซอกนั้นเล็กๆนะครับเป็นรถสับเปลี่ยนฮะ รอขึ้นไปรับรถ ข้างบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรส่วนด้านข้างนี่เป็นรถริ้วทางเข้านะครับทางเข้าย่านพหล Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานนะโอ้โหนั่นนั่นเห็นริ้วยาวๆเข้าไปนะครับแบบนั้นแหละ ต้องมองมองลอด เอ่อตอม่อนะฮะเสาตอม่อ ก็ค่อยๆเลื่อยไปนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานนะครับ
ทางกรุงเทพนะครับ ใช่ใช่ไหม
อืม
พูดไปก่อนแล้ว
รถชานเมืองแก่งคอยกรุงเทพนะครับโอ้ยาวเหมือนกัน เดินทางมาจากแก่งคอยนะฮะตอนนี้เลี้ยวโค้งเข้าสู่
เดี๋ยวสายใต้ก็จะมาตัดกันพอดีนะ
โค้ง ของ บางซื่อนะครับ
ตัดกันไหม
ขบวนนี้ปกติมาแล้วนะข่าวที่แล้วมาถ่าย วิ่งไล่หมานะครับหลายคนคงได้เห็นในข่าว หมาดำนะตกใจกระโดดกระโจนเข้าหน้าขวางหน้ารถแล้วก็วิ่งหน้าตั้งเลยนะครับ
สี่ห้าสองหัวเดิมประจำเลยฮะ
จี อี เอ สี่ห้าห้าสอง ทำขบวนครับ รถจากแก่งคอย เข้า บางซื่อนะครับ ปลายทางก็คือหัวลำโพง
ที่นั่งหันหน้าเข้าหากัน
ตู้สุดท้ายนี่โล่งนะ แล้วข้างบนก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดง มุ่งหน้าไปรังสิตนะครับ วันนี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยเพราะว่าฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้า สายๆมาตอนนี้เจ็ดโมงอ่าแปดโมงสองนาทีแล้ว ฝน หยุดแล้วนะครับไม่ลงเม็ดแล้ว น่าจะตกกลางคืนกันซะมากกว่า ไปแล้วนะครับ สายสีแดง มุ่งหน้าไปตลิ่งชัน
จอเลยไหมผมว่า
เจ้าหมาดำนะครับ วิ่ง ตัดขบวนแก่งคอย ตอนนี้มาอยู่ข้างบนแล้วไม่ลงไปข้างล่างแล้วมั้ง อันนี้เป็นรถจาก คิว เอส วาย เดินรถกลับ ลงรถจากดีเซลบางซื่อนะฮะ
อยู่ เอฟ วายห้าสองสองศูนย์ฮะ
ห้าสองสองศูนย์ กลับเข้าลงรถจากดีเซลบางซื่อ